สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่เล็กก็จะมารีวิวตัวเซครอมค่ะจากเรื่องโปเกม่อนนะคะพี่ซื้อมาจากร้านจูเลียคาเฟ่ค่ะเมืองทองธานีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะคะ ในกล่องเขาจะมีชิ้นส่วนตัวประกอบของตัวเซครอมค่ะ แล้วก็คู่มือนะคะ เซครอมก็สวยมากเลยนะคะ และรายละเอียดเขาก็จะเยอะนิดนึงนะคะ เลยต่อยากค่ะ และถ้าน้องคนไหนสนใจลองหาซื้อกันดูนะคะ และอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้เซฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ